อ่ะเด็กๆคงเคยนั่งรถของคุณพ่อเนาะแล้วมันก็จะมีมาตรวัดสำหรับที่จะบอกว่าในรถ น้ำมันเนี่ยเหลืออยู่แค่ไหนใช่ป่ะ ถ้าเต็มถัง เข็มมันก็จะชี้มาทางนี้ใช่ป่ะมีน้ำมันเต็มถัง แต่ถ้าเกิดว่ามันใกล้จะหมดถังแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะมีเป็นตัว E ใช่ไหม E ย่อมาจาก empty ที่แปลว่าว่างเปล่าอ่ะ น้ำมันจะหมดถังแล้วน้ำมันใกล้จะหมดถังแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า เข็มเนี่ย เราขับรถไปเรื่อยๆรถมันก็ใช้น้ำมันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เข็มมันก็จะ ตีรถลงมาเรื่อยๆ ขับไปอีก เข็มมันก็ตีรถลงมาเรื่อยๆบอกให้รู้ว่าน้ำมันในถังลดลงเรื่อยๆแล้วนะ จนถึงว่า เนี่ยอย่างเงี้ยแปลว่าน้ำมันในถังเหลือน้อยแล้วถูกป่ะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ สมมุติเล่นๆนะครับสมมุติเล่นๆนะ รถทุกคันเลยครับจริงๆมันก็ให้ระยะปลอดภัยไว้ <laughs> ให้ระยะที่แบบเฮ้ยเตือนเราอะเตือนเราไม่ใช่ว่าพอมันมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยแปลว่าน้ำมันมันหมดถังแล้วจริงๆ เนี่ยสมมติว่าเนี่ย มันมาชี้ตรงตัว E แล้วอะ มันไม่ได้แปลว่าน้ำมันมันหมดถังจริงๆนะ แต่มันเตือนให้เรารู้ว่าขับได้อีกไม่ไกลแล้วนะรีบหาปั๊มเติมซะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเล่นๆนะ วันนี้ครูสตาร์ทรถกำลังจะ เสียบกุญแจปุ๊บสตาร์ทปุ๊บอ้าวเฮ้ยเห็นมันอย่างเงี้ย ถ้าจากบ้านครูไปอนุบาลเพชรบุรีเนี่ยมันใกล้นิดเดียวใช่ป่ะ แล้วก็พอๆกันกลับไปปั๊มน้ำมันด้วย ใกล้ๆกัน งั้น ถึงจะเห็นอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าเฮ้ยขับได้เหลือเฟือ ขับไปปั๊มน้ำมัน ไม่ต้องไปเข็นกลางทางแน่นอน แต่ถ้าบอกว่าเห็นอย่างนี้ปุ๊บจะขับไปเขาย้อยอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไกลถึงขนาดนั้น น้ำมันหมดก่อนแน่นอน ได้จอดรถรอความช่วยเหลือแน่นอน แปลว่าอะไร ระยะทางที่ไกลขึ้นน้ำมันก็ต้องใช้มากขึ้นใช่ไหม เอาละครับมาดูข้อนี้กัน ถ้าขับรถ16กิโลจะต้องใช้น้ำมัน ถ้าขับรถ16กิโลเมตรต้องใช้น้ำมัน 2.4 ลิตรตอบดูก่อน แล้วถ้าเกิดขับ160กิโลล่ะ ควรใช้น้ำมัน มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ มากกว่านี้ ถ้าระยะทางที่เราจะขับมากขึ้น น้ำมันก็ต้องใช้มากขึ้นด้วย นะเขาบอกว่าถ้าขับ36กิโลเมตรต้องใช้น้ำมันกี่ลิตรตกลงเขาอยากรู้ปริมาณน้ำมันเป็นลิตรใช่ป่ะ ประโยคสมบูรณ์อยู่นี่อยากรู้น้ำมันเป็นลิตรต้องเอาลิตรไว้ขวาประโยคนี้ปริมาณน้ำมันเป็นลิตรอยู่ขวาอยู่แล้ว จึงเอามาใช้ได้เลยโดยไม่ต้องกลับประโยค ทีนี้เด็กๆก็ต้องนึกก่อน เฮ้ยไอ้แบบนี้มันเป็นแบบสัดส่วนตรงหรือผกผัน สัดส่วนตรงคือเพิ่มก็เพิ่มด้วยกันลดก็ลดด้วยกัน นึกก่อน ถ้าขับไกลขึ้นคือระยะทางมากขึ้นน้ำมันที่ต้องใช้มากขึ้น อย่างเงี้ยก็คือแบบสัดส่วนตรงครับ พอจะนึกตรงนี้ออกยัง เราอ่านโจทย์แต่ละข้อเราต้องมาคิดแล้วว่ามันเป็นแบบไหนระหว่างสัดส่วนตรงกับผกผัน โอเคไหม นึกก่อนเอ๊ะ ขับไกลขึ้นน้ำมันที่ใช้เป็นไงเฮ้ยขับไกลน้ำมันก็ต้องใช้เยอะสิ ระยะทางมากขึ้นน้ำมันต้องใช้มากขึ้นเฮ้ยมันไปด้วยกันเนาะ ถ้าขับระยะทางใกล้ๆนะขับระยะทางน้อยลงน้ำมันที่ใช้ก็น้อย ขับไกลก็ต้องใช้น้ำมันมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นแบบ ตรงสัดส่วนตรงนะครับเอาละครับ บรรทัดที่2เทียบ1กิโล ระยะทางลดลง16เท่า น้ำมันที่ใช้ก็จะลดลง16เท่าไปด้วย งั้นจาก 2.4 ลิตร ลดลง16เท่าก็หารด้วย16แล้วบรรทัดที่3จึงเทียบ36กิโลเมตรครับต้องการขับจริงๆ36กิโลเมตร นะ จาก1กิโลเมตรเป็น36กิโลเมตร ระยะทางเพิ่มขึ้น36เท่า ปริมาณน้ำมันที่ใช้ก็ต้องเพิ่มขึ้น36เท่า นะครับ อันนี้เราก็เขียนใหม่เป็นแบบนี้ได้นะ16หารนี้เลย นะครับ แม่4ตัดได้4แม่4ตัดได้9เอา4ไปตัดตัวนี้ถ้าเป็น24มันจะได้6ใช่ไหม แต่นี่มันไม่ใช่24มัน 2.4 เพราะฉะนั้นตอนที่เอาไปตัด มันก็เลยได้ 0.6 0.6 คูณด้วย9 5.4 5.4 ลิตร น้ำมันที่ต้องใช้ 5.4 ลิตร เด็กๆอ่านโจทย์ปั๊บต้องจับให้ได้ก่อนว่ามันเป็นสัดส่วนตรงหรือผกผันกันแน่ แล้วเราก็จะใช้ไม่ผิด